เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิป เรียกด่านนะครับ เรียกด่านเหมือนที่ทุกคน ถามกันเข้ามาว่าพี่ตรงนั้นขวาล่างซ้ายล่าง ขวาบนซ้ายบนเรียกยังไง รอบนี้เป็น เป็นคลิปด่านของพวก DLC แล้วครับ อ่า แม็กมิลานด่านแทปเปอร์ทำให้เรียบร้อย อเวนฟาร์มด่านของฮิลลี่ทำให้เรียบร้อย แล้วก็ด่านวินวอล์กพวกออโต้เฮเว่นนะครับทำให้เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นพวก พวก DLC แล้วครับ ด่าน DLC แล้วด่าน DLC ก็จะเป็นพวกเนี่ยวอร์ดวุ่นวายโบสถ์นะครับ แล้วก็ตอกแลมกินโรงแสดงกรรมบำบัด วิหารการชำระมลทินที่พำนักของแม่กุหลาบที่จิตจาง ห้องอาหารที่มืดมนเกม อ่า อาร์ พี ดี นะครับ โรงเรียนประถมมิดวิด ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว ที่พักตากอากาศ อาและโทสะอ่ะด่านด่านด่าน DLC ทั้งหลายครับ ส่วน อ่าโรงเรียนอนุบาลเบธแฮมเนี่ย ก็จะทำให้นะครับ แต่จะไม่เอาด่านย่อยมานะ จะเลือกมาแค่ด่านเดียว เพราะส่วนมากมันจะคล้ายๆกันครับ จะคล้ายๆกัน ถ้าบ้านใหญ่อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง บ้านเล็กก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวผมทำให้ก็แล้วกันนะครับป่ะ เดี๋ยวจะไปที่วันนี้ก็จะเป็นห้าด่านนะครับห้าด่านก่อน เป็นวอร์ดวุ่นวาย โบสถ์นะครับ แล้วก็ตอกแลมกินโรงแสดงการบำบัด แล้วก็วิหารแห่งการชำระมลทินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันห้าด่านเนี้ย จะเรียกตรงไหน ซ้ายขวาบนล่างบ้างนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับ มาครับ แมป DLC ด่านแรกเป็นวอร์ดวุ่นวายนั่นเองครับ เป็นด่านของโดนเนิร์ดนะ ด่านของโดนเนิร์ด อ่ะ ด่านนี้จะมีบ้านใหญ่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ด่านนี้หลักๆเลยคือที่ผมจะมองคือ บ้านฟ้าจะเป็นขวาล่างครับ บ้านฟ้าจะเป็นขวาล่างนะ ถ้าอยู่แบบนี้เราเท่ากับว่าเราจะอยู่ล่างกลางทุกคน แบบนี้เราจะอยู่ล่างกลางครับ ล่างกลางปุ๊บพอเดินออกมาตรงนี้หน่อยหนึ่งบ้านฟ้าเนี่ยจะเป็นขวาล่าง นะเราเอามองแบบแค่นี้ก็พอนะครับ บ้านฟ้าขวาล่าง ซ้ายล่าง ตรงนี้ล่างกลางนะครับ ไปสุดเลยเดี๋ยวผมจะไปให้สุดเลย ตรงนี้จะเป็นบนกลางครับ ตรงนี้จะเป็นบนกลางเลยตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้า เรียกกันง่ายๆเลยก็คือ ผมยืนตรงนี้กลางแมป อ่ะตรงนี้ผมเหมือนว่าผมยืนอยู่กลางแมปนะหนูยืนอยู่กลางแมปแบบนี้ตรงนู้นที่เราวิ่งขึ้นมาคือล่างกลางบ้านฟ้าจะเป็นขวาล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นในซอยขวาเครื่องนี้จะเป็นขวากลางบนกลาง ซ้ายบนแล้วก็ขวาบนเอ้ยซ้ายบนแล้วก็ซ้ายกลางนะครับขวาบนขวากลางขวาบนบนกลางซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายล่างตรงโทเทมเราล่างกลางแล้วก็ขวาล่าง ไม่น่างงนะ ด่านนี้ก็ง่ายครับเพราะบ้านฟ้าเนี่ยมันจะอยู่แต่ตรงนี้โดยที่ไม่ย้ายไปซ้ายไปขวาหรือไปบนหรือไปล่าง นะครับมันจะอยู่ของมันอยู่ตรงนี้ทุกทุกทุกครั้งที่ด่านนี้เกิดขึ้นมาบ้านฟ้ามันจะอยู่แบบนี้เท่าตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเอาบ้านบ้านฟ้าเนี่ยเป็นแกนหลักเลยมันจะคือขวาล่างพอขวาล่างเสร็จปุ๊บ เราลงมาตรงนี้ก็คือล่างกลางขวาล่างขวากลางขวาบนบนกลางซ้ายบนซ้ายกลางแล้วก็ฝั่งนี้คือซ้ายล่างไม่งงนะสำหรับด่านของ วอร์ดนะครับด่านของเนิร์ดเนิร์ดโอเคเดี๋ยวเราไปด่านที่ต่อไปเลยครับ มาครับด่านโบสถ์น้อยของบาทหลวงแคมเบลนะครับเป็นด่านที่สอง DLC ที่เรามาทำให้นะครับ หลักๆเลยบ้านฟ้าเหมือนเหมือนเดิมครับคล้ายๆด่านวอร์ดเลยบ้านฟ้ามันจะสุ่มเกิดตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นมันจะไม่ไปทางอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแกนหลักคือบ้านฟ้าของผมจะเอาเป็นซ้ายล่างถ้าซ้ายล่างบ้านฟ้า เราอยู่แบบนี้ตรงนี้จะเป็นล่างกลาง ซ้ายล่างขวาล่างขวากลางบนกลางซ้ายกลางแล้วก็ซ้ายบนเอาง่ายๆครับมองแบบนี้ให้เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะคล้ายๆกัน นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดี๋ยวเราไปดูครับสมมติว่าบ้านฟ้าจะเอาเป็นซ้ายล่างใช่ไหม อ่ะ บ้านฟ้าซ้ายล่างปุ๊บเครื่องนี้จะเป็นซ้ายกลางครับ เครื่องนี้จะเป็น ขวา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 ล่างขวากลางโดยประมาณนะครับส่วนเรียกกันถ้าขวากลางสุดมันจะเป็นเครื่องนี้ครับตรงนี้คือขวากลางอ่ะผมยืนให้เหมือนกลางแมปเหมือนเดิมนะครับผมจะยืนให้เหมือนกลางแมปบ้านฟ้าคือเครื่องนู้นใช่ไหมซ้ายล่างซ้ายกลางตรงนู้นจะเป็นซ้ายบนครับเครื่องนู้นจะเป็นบนกลาง ขวาบนนิดนึงมันก็จะเลี้ยงแบบใกล้ๆกับขวากลางหน่อยนะครับขวาบนขวากลางขวาล่างจะอยู่ประมาณนี้นะครับเรายืนอยู่บ้านฟ้าตรงเนี้ยคือจุดศูนย์กลางอ่ะตรงเนี้ยกลางแมปผมบอกว่าแมปให้มองเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่ะอย่างนี้นะครับ บนกลาง ซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายล่างล่างกลางปุ๊บเราหันมาแบบนี้นะ ล่างกลางใช่ไหมตรงนี้จะเป็นขวาล่างขวากลาง ขวาบน ล่างสุดนู้นก็จะเป็น ล่างกลางนะครับตรงนู้นสุด คล้ายๆกับคล้ายๆกับแบบว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างที่ผมบอกนะครับมองพองให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะบ้านฟ้าก็จะเกิดจากตรงโซนตรงเครื่องนู้นเลยมันจะไม่ย้ายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะอยู่แต่ตรงนี้ตลอดนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยก็แล้วกันครับไม่น่างงนะถ้างงนะครับยังไงก็คอมเมนต์ถามมาได้แล้วผมจะตอบให้ก็แล้วกันนะครับไปไปด่านต่อไปครับ มาครับด่านที่สามครับเป็นตอกแลมกินนั่นเองเป็นด่านของไมเคิลนะครับ ง่ายมากด่านนี้มองง่ายมากนะครับไม่ต้องแทบจะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเลยด่านนี้ง่ายมากง่ายง่ายสุดๆแล้วผมว่าง่ายน่าจะเป็นด่านที่ง่ายที่สุดแล้วในบรรดาการเรียกด่านนะด่านนี้อ่ะ ยึดหลักเลยครับบ้านไมเคิลมันจะมีใต้ดินเกิดทุกครั้งที่เกิดบ้านใต้ดินจะเกิดตรงนี้ที่ลงไปแขวน basement ซึ่งห้อง basement มันจะไม่เกิดบ้านอื่นครับ มันจะไม่เกิดบ้านอื่นเลยนอกจากบ้านนี้บ้านเดียวเท่านั้น ผมยืนให้กลาง map ผมจะเอาบ้านใต้ดินเนี่ยบ้านไมเคิลเนี่ยเป็นบนกลาง พอบนกลางปุ๊บตรงนู้นก็จะเป็นขวาบนตรงนี้จะเป็นซ้ายบนซ้ายกลางขวากลางขวาล่างล่างกลางแล้วก็ซ้ายล่าง ง่ายมากครับง่ายมากง่ายมากๆเลยง่ายมากๆสำหรับด่านแลมกินเนี่ยครับมองให้มันเป็น ผมลงไปยืนแบบว่าล่างกลางให้ดีกว่าจะได้เห็นภาพเลยปึ๊บ มองไปน่าจะเห็นบ้านไมเคิล นะครับเครื่องบนสุดนู้นเป็นบ้านไมเคิลทุกคนข้างบนชั้นสองมันจะมีเครื่องให้หนึ่งเครื่องเสมอนะครับขวาบนกลางขวาบนซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายล่างล่างกลาง ขวาล่างแล้วก็ขวากลาง นะง่ายมากสำหรับด่านแลมกินครับเอาบ้านไมเคิล เป็นหลัก เอาบ้านไมเคิลเป็นหลักเป็นบนกลางครับยืนตรงนี้อันนี้บนกลางเลยเอามันเป็นบนกลางอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็มองซ้ายมองขวามองล่างแค่นั้นเอง ประมาณนี้สำหรับตอกแลมกินง่ายมากโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยก็แล้วกันครับผม มาครับด่านต่อไปเป็นโรงแสดงการบำบัดนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งด่านที่ทุกคนอยากรู้ว่าผมเรียกยังไงนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันนะครับซึ่ง จุดสังเกตง่ายๆคือ ห้องช็อตครับ ห้องช็อตตรงนี้ นะครับนี่ปั่นกันอยู่นี่ห้องช็อตผมจะเอาห้องช็อตตรงนี้เป็นบนเสมอ นะครับเอายึดหลักเลยห้องช็อตจะเอาเป็นบนเสมอซึ่งอีกหนึ่งจุดที่จะให้มองคือจะเป็นห้องสมุดคือห้องนี้ จะเป็นล่างเสมอ เอาด้านนี้เป็นล่างเอาห้องช็อตเครื่องที่มันปั่นกันเมื่อกี้ข้างนู้นอ่ะเป็นบนนะครับหาจุดแรกที่จะให้เห็นคือห้องช็อต ห้องช็อตมันอยู่แบบนี้นะครับอยู่แบบนี้นะครับเอาตรงนี้เป็นบนเพราะฉะนั้นถ้าเอาตรงนี้เป็นบน ผมจะเคลียร์ให้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นขวาบน เครื่องที่ล็อกอยู่ตรงนี้จะเป็นบนกลาง เครื่องนี้จะเป็นซ้ายบนนะครับง่ายๆเลยง่ายๆเลยมองเอาห้องช็อตเนี่ยห้องช็อตเนี่ยห้องเนี้ยห้องทดลองห้องวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นบนเสมอ นะครับเครื่องนี้เป็นบนเสมอ ห้องสมุดจะเป็นโซนล่างเสมอ นี่ แจ้งจุดกันเวลาเล่นอยู่ไหนห้องสมุดอยู่ไหนอยู่ห้องช็อตอยู่ไหนขวาบนก็คือฝั่งนู้นอยู่ไหนบนกลางก็คือเลยห้องช็อตไปให้รู้ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราเล่นอยู่บนกลางอยู่ห้องช็อตเออเขาอยู่โซนบนเราอยู่ห้องสมุดเราอยู่โซนล่างนี่หว่าครึ่งล่างเขาอยู่ครึ่งบนอ่ะเราปั่นได้โซนนี้ถ้าเขาเล่นอยู่เล่นอยู่ห้องสมุดอ้าวเขาอยู่โซนละครึ่งล่างเราอยู่เราปั่นอยู่โซนเราก็ต้องไปปั่นโซนห้องช็อตก็คือครึ่งบน ห้องช็อตก็คือบนห้องสมุดคือโซนล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับง่ายๆคือเพื่อนบอกเล่นอยู่ห้องช็อตเขาอยู่บนเราก็ปั่นล่างเพื่อนบอกเล่นอยู่ห้องสมุดเขาอยู่ล่างโซนล่างเขาเราก็ไปปั่นบนคือห้องช็อตง่ายไหม ง่ายมากนะครับถ้าเรามองแบบนี้เป็นคือง่ายมากเพราะฉะนั้นเครื่องตรงนี้ ที่มันปั่นเสร็จตรงนี้ จะเป็นล่างกลางครับ ล่างกลางเสร็จปุ๊บตรงนี้จะเป็นซ้ายล่างขวาล่างใช่ไหม ง่ายๆเอาผมมองแค่ผมไม่เอาซ้ายกลางขวากลางแล้วกันไปนึกกันเอาเองว่าซ้ายกลางขวากลางเนี่ย ต้องเรียกจุดไหนเอาผมเอาง่ายๆคือซ้ายล่างขวาล่างล่างกลางครับ ห้องสมุดคือโซนด้านล่างก็คล้ายๆพวกกลางแมป โซนครึ่งล่างอ่ะผมมองให้ครึ่งล่างเท่ากับห้องสมุดอยู่นี่นะ ผมยืนอยู่กลางแมปเลยเครื่องบนสุดนู้นจะเป็นบนกลางใช่ไหมขวาบนขวากลางขวาล่างล่างกลางซ้ายล่างซ้ายกลางซ้ายบน ง่ายๆครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดสำหรับด่านโรงแสดงการบำบัดของด็อกเตอร์ นะครับจับจุดให้ได้ห้องช็อตเป็นบนเสมอไม่ว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่จะเอาห้องช็อตเป็นบน ห้องสมุดเป็นล่างและแบ่งครึ่งกันโซนห้องช็อตก็จะเป็นครึ่งบนโซนห้องสมุดจะเป็นครึ่งล่างเพราะฉะนั้นการเรียก map บอกกันว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวาอันไหนบนอันไหนล่างจะง่าย ต่อการเล่นมากนะครับมากเลยสำหรับพวกด่าน DLC บางด่านที่น้องๆเนี่ยไม่รู้กันนะครับโอเคยังไงก็ไปด่านต่อไปถ้างงอะไรยังไงตรงไหนคอมเมนต์บอกผมมาแล้วผมจะลงไปตอบให้ก็แล้วกันนะครับเจอกันในด่านต่อไปครับผม มาครับวิหารแห่งการชำระมลทินเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับในการบอกเรียกจุดด่าน DLC ว่าอันไหนล่างบนอันไหนซ้ายขวานะครับผม เป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะยังไงเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับ เหมือนกันครับบ้านฟ้ามันจะเกิดตรงนี้ทุกครั้งโดยที่มันจะไม่ย้ายไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผมจะเอาบ้านฟ้า เป็นล่างเสมอล่างก็จะประมาณอันนี้ก็จะประมาณโซนล่างกลางบ้านฟ้านะครับอันนี้จะเป็นโซนล่างกลางเลยตรงนี้ โซนล่างอ่ะเรียกง่ายๆคือล่างปุ๊บ ฝั่งนี้ไปก็จะเป็นซ้ายล่าง ขวาล่างเพราะด่านนี้มันใหญ่ด่านนี้มันใหญ่มากนะครับซึ่ง ง่ายๆคืออ่ะเอาลงบ้านฟ้าเอาหลักๆเลยอ่ะผมยืนให้ตรงกลางดีกว่า เราคิดเสมอนะตรงนี้โซนล่างนะอ่ะมองภาพตามผมนะครับ ผมยืนกลางแมปให้อันนี้คือจุดศูนย์กลางตีซะจุดศูนย์กลางนะครับ ถ้าบ้านฟ้าตรงนั้นคือโซนล่างล่างกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นซ้ายกลาง ซ้ายบนครับซ้ายล่างก็จะอยู่ประมาณโซนตรงนี้ อันนี้โซนล่างกลางซ้ายล่างซ้ายกลางซ้ายบนบนกลางขวาบนขวากลางขวาล่างก็คือไอ้เครื่องที่ปั่นอยู่ นะครับด่านนี้มันใหญ่หน่อยครับมันใหญ่หน่อยแต่ก็ จุดหลักคือบ้านฟ้าบ้านฟ้าอยู่ตรงไหนก็คือโซนล่างนะครับตรงประตูนี้ ก็จะเป็นบนกลาง ประมาณนี้ครับด่านวิหารนะครับด่านใหญ่หน่อยแต่ไม่ยากในการเรียกสักเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้โซนเป็นโซนล่างนะเราเดินมาฝั่งซ้าย ปุ๊บ ซ้ายล่างอ่ะผมเดินให้รอบเลย ซ้ายกลาง ซ้ายบนก็คือเครื่องนี้ ตรงนี้ซ้ายบนตรงนี้ก็จะเป็นโซนบนใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นแมสสี่แถวเนี่ย แมสแมสตรงนี้จะเป็นบนกลางครับเครื่องนี้จะเป็นขวาบน นะครับเอาวนผมวนให้รอบเลย แล้วก็ขวากลางก็คือตรงนี้ มันจะใกล้หน่อยครับกับโซนนี้คือขวาล่างขวากลางกับขวาล่างนะครับมันจะแบบ มันจะเป็นเหมือนว่าแมปมาแล้วมันตัดมาทางนี้ครับไม่เหมือนฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมันจะเป็นที่ยาวๆเลยครับฝั่งนี้มันจะตัดมาก็จะใกล้ๆกันหน่อยนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่ถ้างงหรือไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามผมเดี๋ยวผมจะลงไปตอบให้ก็แล้วกันนะครับยังไงก็ จบแล้วนะครับสำหรับ คลิปการเรียกด่าน DLC ทั้งห้าด่านนะครับ ทั้งห้าด่านยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปดูให้ใหม่แป๊บหนึ่งสักครู่ครับ เริ่มด่านแรกเมื่อกี้เป็นวอร์ดวุ่นวายโบสถ์น้อยของบาทหลวงนะครับ ตรอกแลมกินโรงแสดงการบำบัดรวมถึงวิหารแห่งการชำระมลทินนะครับ จบแล้วห้าด่านวันนี้นะครับในด่าน DLC ซึ่งคลิปต่อไปผมก็จะทำให้อีกห้าด่านแต่ด่านโรงเรียนอนุบาลเบคแฮมเนี่ยมันจะมีด่านย่อยคล้ายๆของด่านหลักเลยมันจะมีด่านย่อยมาห้าด่านซึ่งผมจะเลือกมาแค่หนึ่งด่านเท่านั้นเพราะส่วนมากมันจะเป็นคล้ายๆกัน แค่มันจะย้ายฝั่งบ้านเล็กกับบ้านใหญ่ ย้ายฝั่งกันแค่นั้นเองนะครับส่วนมากมันจะเป็นเหมือนกันหมดแค่บางทีบ้านเล็กจะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านใหญ่จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านเล็กจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านใหญ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันจะสับกันส่วนมากมันจะมีแค่สับกันนอกนั้นจะเหมือนกันหมดในด่านย่อยนะครับในด่านย่อยของเรียนอนุบาลซึ่งต่อไปก็จะเป็นอีกห้าด่านก็จะประมาณประมาณที่พำนักของแม่กุหลาบที่จืดจางห้องอาหารที่มึนมนด่านเกมแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเบธแฮมโอเคนะครับโอเคนะผมจะทำแบบด่านย่อยๆให้ประมาณคลิปละห้าด่านแล้วกันนะครับซึ่งผมจะได้แบบว่ามีเวลาพักผ่อนด้วยทำแบบโอ้ทำคลิปนึงเดี๋ยวน้องๆแบบดูแล้วแบบว่ามันเกินมันแบบว่ามันมันมันยาวไปซึ่งผมมาตัดเป็นคลิปย่อยๆให้ทีละห้าด่านห้าด่านเงี้ยแล้วผมทำ playlist ไว้ให้เวลาน้องๆกดเข้าไปดูมันจะง่ายต่อการเรียกว่าอันนี้ด่านนี้มีอะไรบ้างซึ่งอ่าใต้คลิปเนี่ยผมจะมีคำอธิบายให้อยู่แล้วว่าใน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 คลิปคลิปเนี้ยมันมีด่านอะไรบ้างนะครับยังไงก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับผม